หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสาม
จะมีสาวกี่คนนะ
สิบห้าคน
สิบห้าคนนะ แล้วนอนกับใครไทก้านอนกับใคร
ไอดอล
นอนกับสาวแล้วนอนกับใครอีก
จับสาวหลายคน
โอ้โหนอนกับสาวหลายคน
สาวคนไหนที่ก้าชอบมากที่สุด
ฮาเร็มปะเนี่ย
คนไหนคือที่หนึ่งในใจ
อยู่ที่ริมสระน้ำกับร้านอา
ที่ริมสระน้ำกับร้านอาหาร
ที่สระน้ำกับร้านอาหารเหรออ่ะแล้วมามีนอนไหนอะถ้าเอาสาวมานอนอ่ะ ให้มามีนอนที่ไหนดี
ไม่ดูทำหน้า
เออ
ตรงนี้
นอนตรงนี้เลยเหรอ
ดูมาทำหน้าดิ
ให้มามีเยอะ
แล้วให้ป๊าป๊านอนไหน
ป้าป้า
ฟ้ามาตรงนี้
อ้าวไม่ให้นอนกับก้าหรอ
อ๋อ เอาตอนนั้นบอกให้ป๊านอนกับก้ากับสาวด้วยไม่ใช่เหรอ
แม่บ้านนั้น
เออให้ป๊านอนด้วย
แล้วให้ใครกล่อมอ่ะ ให้ใครกล่อมครับ
เป็นสาว
ป๊าป้าหรือสาว
แล้วเอาหมีไทก้าให้ให้ใครดม
ให้ปลาจม
ให้ป๊าดมเหรอ แล้วให้สาวดมไหม
ให้
ให้กี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
หนึ่ง
สิบเอ็ดสิบสอง
สอง สิบ
สาม
เอ็ด สิบสาม
สองสิบสองก่อน
สิบสอง
แล้วถอยหลัง
สาม
ห้าสี่
ไม่เอากิม
กิ่มเป็นสาวสิบห้าคนของกล้าไหม
กิมอยู่ในสิบห้าคนหรือเปล่ากิมขอเป็นสาวด้วยได้ไหม
ยัง
อ้าวไม่ได้ด้วย
ไม่อยากเจอ
งั้นกิม